สวัสดีครับนายเอกครับจะเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ วันนี้นายเอกก็ขอมาแนะนำจอ Android อีกหนึ่งรุ่นของที่ร้านนะครับ เป็นจอ Android Highspec ซี พี ยู Snapdragon หกหกห้า แปด core นะครับ Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คันนี้ตัวนี้เนี่ยเป็น speed สองจุดศูนย์ ความเร็วนะครับ สองจุดศูนย์ ตัวหน้าจอเป็นแบบ หนึ่ง เค ครับรุ่นนี้มีทั้งแบบ หนึ่ง เค แล้วก็ ทู เค แล้วก็มีทั้งจอที่เป็นแบบ เก้า นิ้วและ สิบ นิ้ว แต่วันนี้ตัวที่มารีวิวเนี่ย ก็จะเอาตัวอย่างที่เป็นตัว สิบ นิ้ว หนึ่ง เค มาให้ดูนะครับ ตัวจอรองรับแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดจาก Play Store ได้ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ด้านล่างทางซ้ายมือตัวจอทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นชุดสายต่างๆนะครับจะมีปลั๊กไฟ ปลั๊กกล้องหลัง ปลั๊กซิม ฟรีเอาท์ต่างๆนะครับ ยู เอส บี แล้วก็จะมีพวกตัวเสารับสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่ จี ตัวนี้รับสัญญาณ สี่ จี สอง มีสองเสานะครับ รับสัญญาณ สี่ จี ก็คือรับสัญญาณซิมนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เสาเนี่ย เวลาเราใส่ซิมไปมันจะมองไม่เห็นสัญญาณนะครับ รวมทั้งมีเสา จี พี เอส แล้วก็มีตัวไมค์นอกให้เพิ่มให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวจอทำอะไรได้บ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจอ Android เนี่ย ทุกวันนี้ก็เหมือนกับแท็บเล็ตเหมือนกับมือถือนี่แหละ เพียงแต่ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งในรถได้นะครับ ความสะดวกสบายต่างๆเนี่ย คือเราสามารถที่จะเล่น Netflix Disney Hotstar เอช บี โอ Go Prime Video หรือแม้แต่ YouTube YouTube Music และแอปพลิเคชันต่างๆนะครับอาถามว่า เกมเล่นบนจอได้ไหมได้นะครับ ก็โหลดมาได้แต่บางทีเนี่ย มันก็คงไม่ไม่เหมือนกับการใช้งานบนตัว มือถือหรือแท็บเล็ตจริงๆนะครับ เพราะนั้น แม้แต่พวกแอปที่เป็นโซเชียลมีเดีย Facebook ไลน์ หรือ TikTok เนี่ยก็ก็ลงได้แหละ แต่เราผมผมไม่แนะนำนะ เราก็ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ดูพวก Netflix YouTube ไปก็ได้นะครับ ตัวนี้ Netflix เนี่ยเป็นตัวลิขสิทธิ์ ผมซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆนะครับ คือเป็นตัวลิขสิทธิ์ยังไง คือมันสามารถโหลดใน Play Store ได้ เดี๋ยวผมไปเปิด Play Store ให้ดูนะครับ Play Store เนี่ยก็มีไว้เหมือนกับ โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ตัว Play Store เนี่ยเขารองรับ นะฮะ นี่นะครับ Netflix ในจอรุ่นก่อนๆเนี่ยไม่สามารถโหลด Netflix จาก Play Store ได้นะครับ จะค้นหาไม่มีนะครับ ต้องลงเป็นไฟล์ เอ พี เค แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยรองรับได้ถึงเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ แต่จอรุ่นก่อนๆย้อนกลับไปเมื่อสักสองปีเนี่ยมันยังไม่สามารถลง Netflix จาก Play Store ได้ ต้องโหลดเป็นไฟล์ เอ พี เค มาติดตั้งนะครับ ซึ่งจะรองรับแค่เวอร์ชันต่ำอย่างพวก สี่จุดหนึ่งศูนย์ สี่จุดหนึ่งหก หรือ เจ็ดจุดแปดหก ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันเก่าพวกนี้เนี่ยทาง Netflix ไม่ ไม่ได้ให้บริการแล้ว บางทีลูกค้าจะโทรที่ติดจอสมัยก่อนนะครับ ก็จะ โทรมาสอบถามว่ามันลง Netflix ไม่ได้ มันเล่นไม่ได้ ก็ต้องบอกว่า มันแก้ไขไม่ได้เลยครับ นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนจอใหม่หรือหรือหรือใช้วิธีอื่นแทนนะครับอ่ะทีนี้ ผมเปิดให้ดูปุ๊บ คือ Netflix เนี่ยผมผมลง Account ไว้แล้วนะครับ เล่นได้เลย อันนี้คือที่ผมเล่นไว้อยู่นะครับ ตัว Netflix เวอร์ชันใหม่เนี่ย มันก็ข้อดีคือมันเป็นความชัดแบบ เอช ดี Full เอช ดี นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าเวอร์ชันสี่เวอร์ชันเจ็ดเนี่ยมันยังไม่ใช่ถึง Full เอช ดี อันนี้ในชุดลำโพงที่เราต่อขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลำโพงของ Alpine รุ่น เอส หกสิบห้า นะครับ ก็จำลองให้ดูเลยว่าต่อ High Power จากตัวจอออกมาเนี่ยผ่านลำโพงเนี่ย เหมือนเราต่อตั้งไว้ในรถเลยนะครับ ก็ลำโพงเป็นลำโพงคู่หน้าแล้วก็คู่หลัง อันนี้ Kong and Kong versus Godzilla นะครับ หรือ Godzilla versus Kong ตัวจอนะครับรองรับกับรถทุกรุ่น ทั้งรถที่มีใช้ แคนบัส และไม่ใช้ แคนบัส ก็สามารถที่จะ ติดตั้งได้นะครับ เพราะรถในปัจจุบันเนี่ย ในรถญี่ปุ่นรุ่นต่างๆเนี่ยผมว่า หรือแม้แต่รถยุโรปนะครับ หรือรถ แปลกๆรถเกาหลีแล้วเนี่ยมีหน้ากากมารองรับเกือบหมดแล้วนะครับ แต่รถไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่ผมเบาเสียงนิดนึง Netflix เล่นได้นะครับ ดูกันได้อย่างสบายๆเลย ยิ่งรถไหนรุ่นไหนนะ บางรุ่นใส่ได้ถึง สิบ นิ้วเนี่ยก็จะดูชัดสบายตามากกว่านะครับ แต่บางรุ่นก็ต้องยอมรับก่อนว่ามันใส่ได้แค่ เก้า นิ้วจริงๆนะครับ เพราะหน้ากากเขาทำมาได้แค่นั้น แต่รถบางรุ่นก็ไปได้ถึง สิบ นิ้ว เราก็จะแนะนำลูกค้าว่าใส่เป็น สิบ นิ้วแทนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู YouTube กันครับ ตัวนี้เป็นหน้า ยู ไอ เป็นหน้า Home นะครับ ก็จะมีวิดเจ็ตต่างๆ แล้วก็เป็นไอคอนแอปพลิเคชัน เราสามารถเปลี่ยนสลับ เอาแอปตัวไหนขึ้นมาบนหน้าจอก็ได้แค่กดค้างนะครับ ก็กดเลือกแบบนี้ หน้าจอแอปเขาก็จะสลับขึ้นมา YouTube ผมเป็น YouTube ล็อกอินที่เป็นของที่ร้านเนี่ยจะเป็น YouTube Premium อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเล่นได้เลย ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงกดช่อง แว่นขยายนะครับ กดมากดไมค์ ครูเพนสี เห็นไหมครับ เขาก็จะค้นหาเลยตามนี้ ไวเร็วนะครับ ปรับความละเอียดสูงสุดเลย
ให้หน่อยดิ
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไม
พันแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆให้เห็นชัดๆ
มาแล้วไงแล้วไง ครูครูเป็นผี ครูอะไรเฮ้ยอันนั้นครูเป็นสี สวัสดีครับ
ครูเดินเข้ามายังยุ่งยิงยุ่งยิงอยู่เลยลูก
ไม่อยากให้บรรยากาศเครียดนะครับครู
แสดงว่าอารมณ์ดีใช่ไหมเนี่ยใช่ค่ะแต่เสียงดังไปนิดนึงแสดงว่าลูกอารมณ์ดีเพราะว่าลูกนอนเต็มอิ่มแล้วเมื่อคืนเต็มอิ่มมากเลยค่ะครูช่วงนี้ก็บอกแล้วพวกเราเนี่ยพักผ่อนเต็มที่เลยการพักผ่อนจริงคือการ
หรืออยากเล่น ดูอะไรคลิปต่างๆก็สามารถดูได้ทั้งหมดนะครับ
คือการ ถ้านอนเนี่ยหลับลึกไหมคะแล้วตะวัน
แต่วันค่ะถ้าสมมติ
หรือแม้ถ้าคุณชอบฟังเพลง ผมก็แนะนำให้ใช้เป็น YouTube Music ก็เลยคุณใช้ YouTube Music เนี่ย คุณต้องมีล็อกอินที่เป็นพรีเมียมนะครับ ก็จะใช้ YouTube Music ได้ เดี๋ยวนี้สมัครไม่แพงนะครับ
ดูเวลาทำไมก็ยัง ไม่เหมือนเดิม
อ่า
ตอนรอคอย อยู่คนเดียวคนเดียวเธอ
ผมจะให้ดูว่าตัวนี้เนี่ย ระบบเสียงเขานะครับ มีแบบ ดี เอส พี ก็จะเป็นฟังก์ชันเข้ามาในส่วนของเมนูในการปรับแต่งนะครับ ให้เราเลือกว่ารถเราเนี่ยมีลำโพงแบบไหนบ้าง สอง Channel ก็จะลำโพงคู่หน้า สองจุดหนึ่ง ก็คือลำโพงคู่หน้าและซับ สี่ Channel เป็นลำโพงหน้าหลัง นะครับ สองคู่ แล้วก็ สี่จุดหนึ่ง ก็จะเป็นลำโพงหน้าหลัง สองคู่บวกซับหนึ่ง แล้วก็ ตัว ห้าจุดหนึ่ง ก็คือเป็น center นะครับ มี center ข้างด้านหน้าขึ้นมาอีกชุด เอฟเฟกต์เสียงตัวนี้คือ gain ขยาย อ่า ตัว ตัว Equalizer นะครับ ตรงนี้เป็น preset ให้ปรับแต่งนะครับ ตอนแรกเป็นที่นิยมอยู่ก็คือเป็น Pop นะครับ คลาสสิก นุ่มนวล แจ๊ส ล็อบบี้ theater ข่าว พวกนี้เป็น preset ที่เขาติดตั้งมา แต่ถ้าคุณมีความรู้เรื่องการปรับแต่งของ Equalizer นะครับ คุณก็สามารถเข้ามาในโหมดง่ายเนี่ย ปรับแต่งได้เลย แล้วก็ตรงนี้มันสามารถ Memory ได้นะครับ ผู้ใช้หนึ่ง ผู้ใช้สอง ผู้ใช้สาม เรา Memory ได้เลยว่าคุณต้องการแนวเพลงแบบไหน นะครับ แล้วก็มันสามารถแยกย่อยไปว่าเซต เสียงคู่หน้า แบบไหนนะครับ คู่หลังแบบไหน หรือแม้แต่โหมดที่เป็น advance ขึ้นไปเนี่ย คุณแยกเซตความถี่เสียง แยก channel ได้เลยนะครับ หน้าซ้าย หน้าขวา หลังซ้าย หลังขวา center sub แบบนี้ได้หมด แล้วตัวนี้นะครับ ก็จะมีพวก crossover ให้เราตัดความถี่ ตรงนี้อาจจะเป็นลึกนิดนึงสำหรับคนที่ มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียง เราสามารถตัดความถี่ให้กับลำโพงทำงานได้นะครับ ขอรู้ก็รองรับตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์จนถึง สอง เค เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ฝั่ง High Pass High Pass Filter นะครับ แล้วก็ Low Pass Filter มี slope ให้เราใช้งานด้วยนะครับ สูงถึง ยี่สิบสี่ ดี บี slope คือความชันนะครับ อันนี้อาจจะลึก base อ่าไม่ใช่ basic นี้ อาจจะลึกไปแล้วนะครับสำหรับ user แต่ว่าถ้าคนที่มีความรู้ก็สามารถปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของ ดี เอส พี นี่มี Time Alignment นะครับ แล้วก็ในส่วนของ main เสียงเนี่ยเราสามารถแยกเสียงเพิ่ม Output ในแต่ละ Channel ได้เลย อยากให้ซ้ายดังกว่าขวาก็ได้ อยากให้หลังขวาดังกว่าก็ได้นะครับ ข้อดีของมัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสำหรับรถที่เป็นพวกแบบครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ จะเจอปัญหาอะไรคือว่าแถวสองตอนสองตอนสามเนี่ยตอนสามตอนตอนสองไม่เท่าไหร่ตอนสามเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเวลาเราเปิด ปัญหาที่ตามมาคือคนแถวสามบอกไม่ได้ยินเนี่ย คนขับอยู่แถวหน้าเนี่ย เสียงมันชัดเจน พอเราเพิ่ม volume ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เสียงมันจะข้างหน้าจะดังขึ้นมากๆทำให้รู้สึกว่ามันมันมันดังจนรำคาญนะครับ แต่ข้างหลังเขาจะได้ยินขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเพิ่มได้คือโดยที่เราไม่ต้องปรับคู่หน้าเลยนะครับ เรามาเพิ่มสัญญาณลำโพงเสียงคู่หลังให้ดังขึ้น แบบนี้นะครับ เสียงคู่หลังจะดังขึ้น ก็ทำให้ข้างดังเฉพาะข้างหลัง ข้างหน้าไม่กวนกันแล้วนะครับ โดย default จะเป็นแค่สิบ ซึ่งฟังก์ชันแบบนี้ในตัวที่เป็น Snapdragon รุ่นเดียวกันที่เป็น ทู เค ก็มีเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเล่น YouTube Music อยู่มันก็จะเล่นเป็น background นะครับ ผมเปิด Google Map ใช้ Google Map ได้นะครับนำทาง ไปเซ็นทรัลเวสเกตค้นหาด้วยคำสั่งเสียงนำทางไปเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานีเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
หรือเรากดแบ่งหน้าจอก็ได้นะครับ เขาจะดึงแอป Google Map ไปทางซ้าย ผมก็เปิด YouTube Music ขึ้นมาอยู่ทางขวา เราจะสามารถสลับซ้ายขวาได้ครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยเรียกได้ว่าเพียบพร้อมนะครับครบแล้วก็ ซี พี ยู สเปคดีแบบนี้เร็วแรงแรมเยอะ เวลาเราเปิดแอปพลิเคชันเยอะๆนะครับ โดยที่ไม่ได้เคลียร์แอปเนี่ยยิ่ง Google Map เนี่ยชัดเจนนะครับ เมื่อกี้มันไวมากนะครับ ผมไม่ได้เปิดไว้ก่อนนะครับ ผมเพิ่งเรียกขึ้นมา อ่าผมปิดให้ดู เดี๋ยวเราเรียกกันอีกทีนะครับ ผมเคลียร์แอปให้หมดเลย เคลียร์แอปทุกตัวให้หมดก่อนเลยนะครับ เพราะแอป Google Map เนี่ยมันกินทรัพยากรของระบบค่อนข้างเยอะ ถ้า ซี พี ยู ต่ำแรมน้อยเนี่ยก็จะช้านิดนึง จะให้ดูว่าถ้าพอสเปคสูงที่เป็น แปด core speed สองจุดศูนย์ แรม แปด เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ให้ดูนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแอปอะไรเลย ผมเปิด Google Map ขึ้นมา โหลดเรียบร้อยนะครับ สั่งนำทาง ไปเซ็นทรัลบางนา เขาค้นหาเสร็จเขานำทางให้เลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานีเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
โดยรวมไม่ถึงสิบวินาทีนะครับ ก็สามารถนำทางได้นะครับ ตามการใช้งานเลย ไม่ต้องรอปุ๊บบางทีนะครับ สเปคต่ำจอดนิ่งๆเนี่ยรอกว่าแอปพลิเคชันจะนำทางเนี่ยรอไปเสียเวลาไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วนะครับ อันนี้เร็วเลย แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลังจอตัวนี้จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ output ให้ด้วยนะครับ เออเดี๋ยวผมให้ดู นี่ด้านหลังจอนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กอินต่างๆครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ out มี optical out นะครับ ช่องพวกนี้อ่าเป็นหัว F-type นะครับ จะเป็น จี พี เอส แล้วก็ตัวรับเสา สี่ จี นะครับสองอ่าเป็น สี่ จี บวก สี่ จี ลบนะครับ แล้วก็ปลั๊ก input ต่างๆนะครับ ก็เอามาเสียบตามปลั๊กตรงนี้ในตำแหน่งของเขาได้เลยนะครับ ปลั๊กจะถูกออกแบบมาให้ช่องใครช่องมันนะครับ เสียบยังไงก็ไม่ผิดนะครับ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
อ่าไม่มีสัญญาณ จี พี เอส นะครับ เพราะว่าเสา จี พี เอส เราไม่ได้ไม่ได้ใส่ไว้นะครับเขาก็จะมองไม่เห็นดาวเทียม ทีนี้หลายคนถามว่าไอเสียงปุ่มตึ๊ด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 เนี่ยมันปิดได้ไหมบางคนไม่ชอบนะครับ เข้ามาปิดได้นะครับ เสียงนี่ครับปิดเลย หรือถ้าเราอยากให้มีเสียงเราก็เบาได้ครับ มีเลเวลแค่สองก็ได้ครับ บางคนอยากต้องการให้รู้สึกว่าเอ้ยเวลาเรากดแล้วอะรู้ว่ามันทำงานครับ ก็เบาเสียงลงไปได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อแนะนำรีวิวจอ Android Snapdragon Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ที่เป็นหน้าจอแบบ หนึ่ง เค สิบ นิ้ว ใช้งานได้ดีลื่นไหลนะครับ รองรับแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายเลย ก็สนใจติดตั้งนะครับ ติดต่อนายเอกครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก ไปดูแฟนเพจ YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับ ก็ฝากร้านนายเอกไว้ด้วยนะครับ งานติดตั้งเราบอกเลยว่าเราพิถีพิถันในงานติดตั้งนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ สายพวกนี้นะครับ เราจะพันเทปผ้าเก็บงานให้ทั้งหมดเลยไม่ได้ปล่อยลอยแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นเทปไทยเก็บงานให้เรียบร้อยทั้งหมดโอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ